เมื่อนำปลายกระดาษทิชชู่จุ่มลงไปในแก้วน้ำทั้งสองสี ปรากฏว่ามันดูดน้ำทั้งสองสีขึ้นมาเท่าๆกัน ช่างน่าอัศจรรย์ใจยิ่งนัก วิทยาศาสตร์จงเจริญ อย่าบอกนะว่าที่เห็นอยู่นี้คือขนมเค้กทั้งหมดเลยอะโอ้โห ใหญ่โตมโหฬารปานป้ายบิลบอร์ดโฆษณา แบ่งกินได้เป็นพันๆคนน่ะ งานอะไรเนี่ย Very fast โหไวโคตรๆปกติผมจะใช้เวลาในการเอาขี้กุ้งออกประมาณ 5-10 วิต่อตัวได้นะ แต่นี่ตัวหนึ่งไม่ถึง 3 วิ โคตรเทพซ่า 007 น่าจะเป็นการเอาน้ำตาลนะครับ มาเคลือบไปบนผลไม้ ว่าแต่น้ำตาลเขาดูคล้ายกาวยางเลยอะที่เอาไว้ทาท่อประปา นึกออกใช่ไหมโคตรคือ ไอเกมที่ดูง่ายๆแบบนี้แหละครับทำคนหัวร้อนมานักต่อนักแล้ว แต่ไม่ใช่กับพ่อหนุ่มคนนี้ เพราะแกเล่นชิลมาก โหดเกิน เครื่องควั่นอ้อยอัตโนมัติก็มี ผมว่ามันน่าจะมีรุ่นที่แบบไม่ต้องปอกเปลือกอ้อยก่อนเลยอะเครื่องปอกให้พร้อมควั่นเสร็จสรรพ เป็นการทำข้าวปั้นแบบนึงเหรอครับ แต่ที่ผมสงสัยก็คือทำไมต้องใส่รางไม้ไผ่ก่อนด้วย เอ้า นี่มันคือโมเดลตึกหรอกเหรอ นึกว่าเป็นถ้วยรางวัลอะไรซะอีกอย่างคือ ตึกดีไซน์อย่างล้ำอะ ซองแบบนี้น่าจะเป็นขนมจีนนะครับ ถ้ามีน้ำยาป่าด้วยแจ่มเลย ถุยไม่ใช่ขนมจีนแบบนั้น เป็นขนมของประเทศจีน packaging ดูเป็นมงคลจัง อุ้ย ของเหลวติดไฟแบบนี้น่าจะเป็นแอลกอฮอล์หรือเปล่า เป็นแอลกอฮอล์แบบ food grade Oh chocolate is melting amazing โอ้โห เป็นการแต่งรถแบบมินิมอล แต่ว่าเท่แบบ maximum เลย รถบ้าอะไรปล่อยควันบุ๋ยๆไปรูปโดนัทยังกับพ่นควันบุหรี่ไฟฟ้า ไปดูการนวด นี่ไม่ใช่ของกินใช่ไหมครับ จะใช่ไหม ใครอยากจะถัก knitting ถักผ้าพันคอให้แฟนเหมือนในหนังซีรีส์เกาหลีอะไรงี้ แต่ถักไม่เป็นแนะนำนี่เลย เครื่องถัก knitting แบบมือหมุน เก๋กูด เขาเอาก้อนอะไรมาขูดน่ะ จะว่าเป็นสบู่ก็ไม่น่าใช่นะ ก้อนใหญ่เกิน ว่าแต่เมื่อไหร่จะสุดเนี่ย เอ้ย สักที <laughs> ทำไมหัวฟูเป็นขนหอยเม่นอย่างนั้นล่ะลูก น่าจะเป็นเพราะไฟฟ้าสถิตหรือเปล่า จะว่าไปก็เท่ไปอีกแบบนะ เหมือนหมาพังอ่ะ <laughs> เอ็นดูไม่ไหว อุ้ยทำไมหญ้าเขาสีสดจังเลยอ่ะ เขียวขจีดีดี นี่ใส่ฟิลเตอร์หรือเปล่าเนี่ย เดาว่าน่าจะเป็นโรงงานผลิตเนยหรือเปล่า คือทำเป็นก้อนกลมก่อน แล้วค่อยไปทำเป็นสี่เหลี่ยมอะไรงี้ มั้งป๊าด ลงทุกหลุมเลยแฮะ ไม่มีพลาดแม้แต่นิด ถาดฟอยล์เขาผลิตกันอย่างนี้นี่เอง ตายตาหลับแล้วกู ใช้เครื่องจักรอัดแผ่นฟอยล์ลงไปในแม่พิมพ์ขึ้นเป็นรูปทรงถาด ดูดีอะแกร อยากจะบอกว่า ไอ้ขนมเฮ่นี่ กลิ่นโคตรหอมรันจวนใจอ่ะ ผมเดินผ่านร้านขายขนมนี้ทีไร ต้องเหลียวหันไปมองทุกที แถมโคตรอร่อย มันเป็นของเล่นรถราง ที่มีลิฟต์ลำเลียงรถขึ้นไปด้านบน และปล่อยไหลลงมาด้วย อย่าว่าแต่เด็กจะชอบเลย คนแก่อย่างผมก็ยังชอบ เฮ้ย น่ารักดีว่ะ เป็นตุ๊กตุ่นในกล่องใสรูปทรงเหมือนกระเป๋าเดินทาง คุณผู้ชมชอบตัวไหนที่สุดครับ ผมชอบไอ้ตัวผีอ่ะ เพราะมันไขลานได้ด้วย นี่มันทะยานไปเลยแมกนัมถุยคนละเรื่องกัน นานี้อย่าบอกนะว่า รูปปั้นดอกกุหลาบขาวยักษ์เนี่ย ปั้นมาจากหิมะน่ะ จะอุ้ยแกะมาจากโฟมหรอกเหรอ งงอ่ะ คืออะไร เดาว่าเป็นการเอาแท่งแม่เหล็กยาว มาตัดแบ่งเป็นเม็ดเล็ก ๆ หรือเปล่า คิดเป็นอย่างอื่นไม่ออกเลย อือหืออย่างแม่น แม่นอีกแล้วแต่เอ๊ะ รู้สึกแปลกๆ ผงสีเหมือนปาปริก้าเลยอะเอ๊ะ นี่ใช่ข้าวโพดจริงปะเนี่ย ยังไม่หมดแค่นี้ มีขนมอย่างอื่นด้วย คล้ายๆปาท่องโก๋สเปนเลย มันก็น่ากินแหละ แต่ผมติดใจตรงข้าวโพดอะของกินแบบนี้ที่คุ้นเคย ใช่เลย มันคือขนมไข่นกกระทาชัดๆ แต่อันนี้ลูกใหญ่กว่าแฮะ นี่คือแผ่นรองพื้นในรถยนต์ทำจากไม้เหรอ ไม่อะแค่ลายเหมือนไม้เฉยๆ น่าจะทำจากยางนั่นแหละ แต่ยอมรับว่าเหมือนไม้จริง ถ้าคนไม่รู้ยังไงก็นึกว่าไม้ <laughs> อันนี้คือมารับจ็อบระหว่างรอแสดงหนัง Star Wars ภาคใหม่หรือเปล่าเนี่ย โถ Stormtrooper กู มันคือเตาย่างอเนกประสงค์นะครับ พกพาสะดวกมากๆ ส่วนตัวผมคิดว่ามันน่าจะใช้เป็นกระทะได้ด้วยนะ ว่าไหม ดูดีมีมาตรฐาน ไปชมความน่ารักของหนูน้อยที่พยายามจะเต้นตามเจ้าหญิงกันครับ อันเนปะเจ๊ปะเจ๊เก่งแบบนี้โตไปเป็นผู้ใหญ่แน่นอน อุ๊ยดูเพลินจนลืมภาคเลย ขอโทษครับ เฮ้ยกระพริบตาได้ด้วยอย่างจี้ เห็นแล้วนึกถึงกระรอกในเรื่องไอเอดเลยครับ บอกเลยครับว่าถ้าผมไปเจอห่อผ้าแบบนี้กลางค่ำกลางคืนนะ กูวิ่งตีนแตกอะ่ะ อุ้ยตายไว้กรีดนี่มันคือไส้กรอกหรืออะไรครับเนี่ย มองแวบแรกนึกว่ากำลังบิดลูกโป่ง What โอ้ภาพย้อนกลับนี่เองปะโถ ว่าแต่นี่มันคือดินเหรอหรือทราย สีทองซะด้วยโอ้เครื่องจักรเครื่องนี้มันยกถังน้ำเป็น10 ลิตร ได้ทีเดียวหลายถังเลย เยี่ยมจริง ๆ เยี่ยมจริง ๆ เยี่ยมจริง ๆ ภาคอะไรเนี่ย เรียกว่าเป็นเครื่องกระเทาะคอนกรีต ได้ไหม เอ้า แซะโลโก้ยี่ห้อรุ่นออกแล้วอะทำไมอะก็สวยดีนะครับ ผมได้ยินเสียงในใจพวกคุณนะ แล้วมึงจะไปยุ่งอะไรกับเขาล่ะ คิดอย่างนี้ละสิ เกลี้ยงจัด อะไรกันนี่ แค่ดูเขาสูบลมยางรถ ATV ก็ทำให้พี่ฟินได้เหรอ เป็นการสูบยางที่ให้ feel เหมือนเป่าลูกโป่งเลย ให้ตายเถอะ นั่นเคราคนหรือช่องฟรีซตู้เย็นวะเนี่ย น้ำแข็งเกาะซะ แล้วดูบะหมี่แข็งเป็นอนุสาวรีย์เลย เป็นอีกัวน่าที่มีสีสันแปร๊ดที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นมาเลยครับ ว่าแต่ไอตัวใหญ่อะของจริงแน่นอน แต่ตัวเล็กนี่ของจริงหรือเปล่าเนี่ย ปุ๊กปิ๊กน่ารักเวอร์ เช็ดลู่อยากรู้จังเลยว่าใช้กล้องอะไรถ่าย หรือใช้โปรแกรมอะไรในการย้อนกลับคลิป มันถึงได้ดูไหลลื่นเนียนตาราวกับใช้เวทมนต์ ลักษณะแบบนี้ต้องเป็นเครื่องมือเจ๋งๆ แน่ ๆ เลยอะจะเป็นของเล่นหรอกเหรอ เฮ้ย แต่น่าสนใจ ว้าวซ่า เป็นไอเดียกล่องของขวัญที่เลิศเป็นบ้า มีแต่ของดีๆทั้งนั้นเลยอ่ะ เหมาะให้วันวาเลนไทน์เป็นอย่างยิ่ง หูฟังไร้สายอเวนเจอร์ ดีไซน์เท่เวอร์มันดูเป็นหูฟัง gaming มากๆ อันจักบาทเนาะ นี่มันเป็นการขูดผิวโลหะเฉยๆ หรือว่าเป็นการลับคมมีดไปในตัวด้วยครับเนี่ย มันดูคล้ายการทำขนมดอกจอกมากๆ แต่ขนมดอกจอกเขาจะทำเป็นรูปดอกไม้ใช่ไหม แต่อันนี้ทำเป็นรูปเจดีย์ถุยต้นคริสต์มาสหรือเปล่า ชิ้นใหญ่เต็มปากเต็มคำดีแฮะ จริงปูนี่ ถ้าเอาแท่งสีเทียนไปแกว่งในน้ำร้อนแบบนี้แล้ว สีมันก็จะละลาย หลุดออกมาเป็นเม็ดๆแบบนี้ ลองเอาไปทำเล่นกันได้เด้อ มือนิ่งเกิน ขนาดผมใช้ไม้บรรทัดขีดก็ยังขีดไม่ตรงเท่าพี่แกเลย เชื่อแล้วครับว่าคนหล่อใส่อะไรก็ดูดี ดูสิ ขนาดใส่ชุดสูทมีขนเป็นเม่นอย่างนี้ ก็ยังดูหล่อยังกับนายแบบแฟชั่น คุณผู้ชมสามารถมองภาพนี้ให้เป็น2มิติได้หรือไม่ครับ ถ้าเกิดคุณผู้ชมทำได้ ก็แปลว่าทำได้ไง สงสัยกลัวไม่เชื่อว่าเป็นน้ำผึ้งแท้ เลยบีบจากรังสดๆให้ดูเลย มันให้อารมณ์เหมือนบีบน้ำยาล้างจานลงไปในฟองน้ำแล้วก็บีบฟองน้ำเลยครับ ว่าไหม ให้ตายเถอะ มองแวบแรกนึกว่าไว้ผมแกะซ้ายขวา ไม่คิดเลยว่าจะมาแนวนี้ ไอ้ยะ มีก๊อกสองอีก น่าจะผมเขาเองละมั้ง อ่ะหือ น่าจะเป็นการตัดก้อนสบู่นะครับ พอตัดแล้วสบู่เป็นแท่งๆ เหมือนเยลลี่กัมมี่เลยอะว่าแล้วก็อยากกิน โอ้ my god ปล่อยทุ่นเรียงลงมาเป็นเวฟเลย เหมือนดูการล้มโดมิโนก็มิปาน โอ้พระเจ้าจอร์จเธอคนนี้เพ้นจมูกเป็นรูปซันตาคลอส เอิ่ม <laughs> นี่ซันตาคลอสหรือนิกกี้มินาจเนี่ย twerk เก่ง อ่ะหือ ไม้ถูกขูดแซะเป็นเส้นสาย ราวกับริบบิ้นแน่อะเดี๋ยว ใช่ไม้ปะเนี่ย ตอนแรกใครคิดว่ามันคือแหบ้าง ผมว่านะ คนที่ดูคลิปนี้ 80% ต้องเห็นเป็นแหเหมือนผมแน่ๆ มันน่าจะเป็นพวกตัวไหมตัวหม่อนใช่ไหม ต้องใช่ดิ ดูง่ายๆ แต่น่ากินยิบอาย ทำคล้ายๆพวกก๋วยเตี๋ยวลุยสวนสลัดโลอะไรงี้เลย มีผักมีเส้นหมี่ขาวมีกุ้ง เอ้ากุ้งครึ่งตัวเหรอนะ เจ๊แกไม่ได้กำลังจะบวชนะครับ เขาแค่ตัดปลายผมมาแปะกับตัวการ์ตูนในสมุด เอาของเพื่อนทุกคนมาแปะทำเป็น friendship อะไรงี้ เออ น่ารักดี มองแวบแรกคล้ายขนมหม้อแกงเลยนะนี่ ลองตัดมาดูหน่อยสิ เป็นชีสเหรอ พ่อหนุ่มคนนี้จะกระโดดได้ไกลขนาดไหนไปดูกัน ฮึซึบ อุ้ย เลยสเกลเลย3 เมตร 10ได้ เขาเอาแผ่นหนังมาเย็บหุ้มติดกับสันไม้นะครับ นี่ จากนั้นก็ทำการตัดหนังหุ้มปลายส่วนเกินออก เอ๊ะ มันฟังดูแปลกๆนะนี่ แว็บแรกนึกว่าที่ไทยซะอีก เฮ้ย ของเล่นลูกตุ้มธรรมดาธรรมดา แต่พอเอามาเล่นโชว์แล้ว ดูเจ๋งชะมัด เดี๋ยวนะ น้องเขาเล่นเฉยๆหรือเปล่า ในกล่องไม่เห็นมีขาย เอาเครื่องยนต์มาทำอะไรแบบนี้ก็ได้เหรอ เอา แม่แต่เห็นแล้วก็รู้สึกกระหายขึ้นมาเลยแฮะ เฮ้ย รถคันนี้ ทะเบียนเท่จังเลยอ่ะ 015 SLV ว้า บันไดสวยเนอะ แต่พี่เอชัยยามิตรชัยเขาไม่ชอบ เพราะว่าเขานั้นไม่ทำบันไดอ่ะเฮ้ย ไม่ทำบันได เล่นไปก็เขินไป จะเป็นอย่างไรเมื่อเอากระป๋องจำนวนมากมายมหาศาลเหล่านี้มาทำการอัดให้เป็นก้อนสี่เหลี่ยมก้อนเดียวใหญ่ๆนึกว่ากายาศาสตร์
เฮ้พวก ก่อนจากกันไป อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปหน้าด้วยล่ะ แล้วเจอกัน